กาลครั้งหนึ่ง มีนิทานเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าเรารู้จักมันดี เจ้าหญิงผิวขาวดังหิมะ ริมฝีปากแดงเหมือนเลือด ผมดำสนิท นิทานที่ถูกเล่าให้เด็กฟังก่อนนอน นิทานที่ Disney ทำให้สวยงาม นิทานที่จบด้วยคำว่า และทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป แต่คุณรู้ไหม ในต้นฉบับของพี่น้องกริม นิทานเรื่องนี้ไม่สวยงาม ไม่อบอุ่น และไม่ปราณีใครเลย วันนี้ Rabbit Hole ช่องโพรงกระต่ายจะพาคุณย้อนกลับไป ก่อนจะมีเจ้าชาย ก่อนจะมีเพลง ก่อนจะมีความรัก เราจะไปดูกันว่าทำไมราชินีต้องการฆ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ได้ และทำไมเจ้าหญิงคนนี้ถึงต้องถูกหลอกฆ่าทั้ง3 ครั้ง ด้วยเชือก หวี และแอปเปิล นี่ไม่ใช่นิทานสำหรับเด็ก และนี่คือเรื่องของความอิจฉา อำนาจ ความหมกมุ่น และความตาย ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ ใส่หูฟัง และอย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณกำลังตกลงไป ช่องโพรงกระต่าย Rabbit Hole ว่าด้วยเรื่องของ Snow White Snow White กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่ฤดูหนาวยาวนาน มีราชินีองค์หนึ่ง นั่งอยู่ข้างขอบไม้หน้าต่างสีดำ หิมะตกไม่หยุด ปกคลุมพื้นที่ให้ขาวโพลน ราวกับโลกนี้ถูกลืมเลือนสีไปทั้งหมด ราชินีใช้เข็มเย็บผ้า ปลายนิ้วถูกเข็มตำ หยดเลือดสีแดงสด ตกลงมาบนหิมะขาว นางมองหยดเลือดนั้น และอธิษฐานเบาๆ ว่าอยากมีบุตรผิวขาวดังหิมะ ปากแดงดังเลือด ผมดำดังไม้เนื้อเข้ม ไม่นานนัก เด็กหญิงก็ถือกำเนิดขึ้น และเธอถูกเรียกว่า Snow White แต่โลกใบนี้ไม่เคยให้ของขวัญโดยไม่ทวงคืน ไม่นานนัก ราชินีผู้ให้กำเนิดก็ล้มป่วยและจากไป ทิ้งให้เด็กหญิงตัวเล็กๆ ไว้ในวังที่เงียบงัน ราชาแต่งงานใหม่ หญิงผู้ก้าวเข้ามาเป็นราชินี งดงาม เฉียบคม และรู้ดีว่าในโลกนี้ความงามไม่ใช่ของประดับ แต่มันคืออำนาจ กระจกวิเศษ ทุกเช้า ราชินีจะยืนต่อหน้ากระจก ไม่ใช่เพื่อชื่นชม แต่เพื่อยืนยัน กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี ตราบใดที่คำตอบเป็นชื่อนาง ราชินียังคงยืนอยู่อย่างมั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่งคำตอบเปลี่ยนไป ไม่ใช่ด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เป็นความจริงที่เย็นชา เมื่อกระจกตอบว่า Snow White งามกว่าท่าน ตั้งแต่วินาทีนั้น เด็กหญิงไม่ใช่เพียงลูกเลี้ยง แต่กลายเป็นเงาที่รอแทนที่ ป่า ราชินีเรียกพบนายพราน สั่งให้พา Snow White เข้าป่า ให้ไกลจากผู้คน ไกลจากวัง ไกลจากสายตา ป่าไม่ใช่ที่หลงทาง แต่ที่ที่คนถูกส่งไป เพื่อไม่ให้กลับมาอีก นายพรานยกดาบขึ้น แต่ไม่อาจลงมือ เด็กหญิงร้องขอชีวิต บางแหล่งกล่าวว่าเธอถูกขืนใจเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน นายพรานปล่อยเธอไปและนำหัวใจสัตว์กลับไปแทน ราชินีกินมันโดยไม่ลังเลเพื่อแสดงถึงชัยชนะ บ้านเล็กของคนแคระ Snow White วิ่งหนีจนหมดแรง จนเท้าเจ็บช้ำ ทว่าเธอพบกระท่อมเล็กๆ แต่ไร้ผู้คน ที่นั่นเธอหลับไปโดยไม่รู้ว่าการหลับในป่าอาจเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายในชีวิต และเมื่อคนแคระทั้งเจ็ดกลับมา เห็นเด็กหญิงแปลกหน้า ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน และในที่สุดยอมให้เธออยู่แลกกับการทำงาน ทำอาหาร ดูแลบ้าน Snow White ไม่ใช่เจ้าหญิงที่นี่ เธอคือผู้พึ่งพา การมาเยือนครั้งที่หนึ่ง เชือก เมื่อราชินีถามกระจกอีกครั้ง กระจกบอกความจริง ราชินีไม่โกรธ นางนิ่งเงียบ และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด นางปลอมตัวเป็นหญิงชรา หลังค่อม มือด้าน เสื้อผ้าขาดหลุดรุ่ย ดูไม่เป็นอันตราย Snow White เปิดประตู เพราะโลกสอนว่าคนแก่คือคนที่ควรช่วยเหลือ เมื่อหญิงชราหยิบเชือกรัดตัวออกมา เชือกที่ดูสวยถักอย่างปราณีต เด็กสาวเอ๋ย ผู้หญิงที่งดงามต้องรู้จักรัดตัวให้เข้ารูป Snow White ยืนเฉย ให้มือแห้งๆ ค่อยๆรัดเชือก แน่นขึ้น แน่นขึ้น ลมหายใจขาดห้วย โลกหมุน เสียงหาย ร่างของเธอล้มลง ไร้สติ ราชินีจากไปโดยไม่หันหลังกลับมา เมื่อคนแคระกลับมา เห็นร่างนอนนิ่ง พวกเขารีบตัดเชือก อากาศกลับเข้าสู่ปอด Snow White ฟื้นโดยไม่รู้ตัวว่าเธอเพิ่งถูกฆ่า การมาเยือนครั้งที่สอง หวี เมื่อแผนการครั้งแรกไม่ได้ผล ราชินีไม่หยุด นางเปลี่ยนวิธี ครั้งนี้นางปลอมตัวเป็นหญิงชราขายหวี หวีเงางามสะท้อนแสงวิบวับ สวยเกินกว่าจะเป็นของคนแก่ Snow White ลังเล แต่คำว่างามนั้นยังมีอำนาจเหนือเหตุผล ทันทีที่หวีแตะหนังศีรษะ พิษก็แทรกซึมเข้ามาทันที Snow White ล้มลง นอนแน่นิ่ง ไร้ลมหายใจ และเมื่อคนแคระกลับมา เห็น Snow White นอนแน่นิ่ง มีหวีปักผมอยู่ จึงดึงหวีออก พิษหยุดทำงาน ลมหายใจของนางกลับมาอีกครั้ง การมาเยือนครั้งที่3แอปเปิล ครั้งนี้ราชินีไม่รีบร้อน นางได้นำแอปเปิลถูกผ่าครึ่ง ซีกหนึ่งมีพิษร้ายอันตราย ซีกหนึ่งปลอดภัย ราชินีกัดซีกที่ปลอดภัยให้เห็นชัดๆ Snow White มองด้วยความไว้วางใจ จึงกัดแอปเปิลของตนเอง ทันทีที่เธอกัด เธอล้มลงทันที ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครช่วย ครั้งนี้เธอไม่ฟื้น โลงแก้ว เมื่อคนแคระกลับมา ครั้งนี้ไม่สามารถช่วยชีวิต Snow White ได้ คนแคระร้องไห้ และไม่เลือกที่จะฝังศพ เพราะร่างของนางยังงดงาม ราวกับหลับไหล โลงแก้วถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บร่างนั้นไว้ ไม่ให้เน่าสลาย ไม่ให้หายไป คนแคระไม่รู้จักพิธีศพ พวกเขาไม่รู้ว่าต้องบอกลาอย่างไร พวกเขารู้เพียงแค่ว่า พวกเขาไม่สามารถฝังเธอได้ ไม่ใช่เพราะหวังว่าเธอจะฟื้น แต่เพราะร่างนั้นยังงดงามเกินไป จะยอมให้ดินกลบ ผิวยังขาว ริมฝีปากยังแดง ใบหน้ายังสงบ ราวกับเพียงแค่หลับลึก พวกเขาสร้างโรง ไม่ใช่จากไม้ แต่จากแก้วใส เพื่อให้ความงามนั้นยังคงอยู่ต่อไป โลงแก้วถูกวางไว้กลางป่า ไม่ปิดกั้น ไม่ล็อกแน่น ไม่ป้องกันใครทั้งสิ้น Snow White ไม่ได้จากไป เพียงแค่ถูกวางไว้ ระหว่างความเป็นและความตาย วันเวลาผ่านไป ฤดูกาลเปลี่ยน หิมะละลาย ใบไม้ผลิบาน และร่วงหล่น สัตว์ป่าเดินผ่าน ลมพัดผ่าน แสงแดดสะท้อนโลงแก้วในแต่ละวัน Snow White ไม่เปลี่ยน ไม่เน่า ไม่สลาย ร่างของเธอกลายเป็นสิ่งที่ถูกมอง แต่ไม่อาจแตะต้อง คนแคระผลัดกันเฝ้า พวกเขาไม่ได้หวังให้ฟื้น แต่ไม่ยอมลืมเลือน การมาถึงของเจ้าชาย วันหนึ่ง ขณะที่ป่ายังคงเงียบ มีคนแปลกหน้าเดินเข้ามา เจ้าชายจากอาณาจักรไกล ไม่ได้ตามหาใคร ไม่ได้ออกผจญภัย เขาเพียงเดินทางและบังเอิญเห็นแสงสะท้อนของโรงแก้ว ท่ามกลางต้นไม้ เมื่อเขาเข้าใกล้ เขาเห็นร่างของหญิงสาวที่สวยงามเกินบรรยาย ไม่ใช่ความสวยแบบมีชีวิต แต่เป็นความสวยที่นิ่งสงบ เหมือนรูปปั้น เหมือนภาพฝันที่ไม่ขยับเขยื้อน เจ้าชายไม่ได้ถามว่าเธอเป็นใคร ไม่ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขามองและเขาต้องการ เขาขอคนแคระให้นำโลงนั้นไปด้วย ตอนแรกคนแคระปฏิเสธ เพราะนั่นคือสิ่งทั้งหมดที่พวกเขามี แต่คำขอซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำสัญญา คำวิงวอน ทำให้พวกเขายอม ไม่ใช่เพราะเชื่อ แต่เพราะไม่รู้จะรักษาความตายนี้ไว้ต่อไปอย่างไร อุบัติเหตุที่เปลี่ยนชะตา ขณะที่คนรับใช้ยกโลงแก้วขึ้น และเคลื่อนย้ายผ่านทางขรุขระในป่า หนึ่งในนั้นสะดุด โลงเอียง สั่น แรงกระแทกเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว ที่ทำให้เศษแอปเปิลที่ติดอยู่ในลำคอของ Snow White หลุดออกมา ลมหายใจเฮือกใหญ่กลับมาอีกครั้ง เหมือนโลกถูกเปิดสวิตช์อีกครั้ง Snow White ลืมตา ไม่ใช่ด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยจูบ แต่ด้วยความบังเอิญ เธอหายใจ ไอ และร้องออกมา เหมือนคนที่เพิ่งกลับจากที่ไกลแสนไกล Snow White ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจำได้เพียงแอปเปิล รสชาติ และความมืด โลกที่เธอตื่นขึ้นมา ไม่ใช่กระท่อม ไม่ใช่ป่า แต่เป็นวงล้อมของคนแปลกหน้า เจ้าชายมองเธอเหมือนปาฏิหาริย์ เขาพูดถึงโชคชะตา ถึงพรจากสวรรค์ ถึงความรัก Snow White ยังไม่ทันเข้าใจว่าเธอเพิ่งตายและเพิ่งถูกนำกลับมา ไม่นานเจ้าชายขอ Snow White แต่งงาน ไม่ใช่เพราะรู้จัก ไม่ใช่เพราะผูกพัน แต่เพราะเธอสวยและเธอเหมาะสม Snow White ไม่มีเวลาปฏิเสธ ไม่มีเวลาคิด ชีวิตของเธอถูกตัดสินใจ เหมือนที่มันเป็นมาตลอด งานแต่งถูกจัดขึ้น ข่าวถูกส่งไปทั่วแผ่นดิน รวมถึงวังเดิม ที่ราชินียังยืนอยู่หน้ากระจกวิเศษ รองเท้าเหล็ก งานแต่ง และจุดจบที่ไม่มีใครฝันถึง เมื่อกระจกวิเศษเอ่ยคำว่า ราชินีองค์ใหม่ งดงามกว่าใครในปัตตภี มือของราชินีสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความแน่ใจ นางรู้โดยไม่ต้องมีใครบอกคำว่าราชินีองค์ใหม่หมายถึงใคร Snow White เด็กหญิงที่ควรตายไปแล้วกำลังจะขึ้นครองตำแหน่งที่นางยืนอยู่ตลอด ราชินีไม่ได้กรีดร้อง ไม่ได้ทุบกระจก ไม่ได้แสดงความคลั่ง นางยืนนิ่ง นานมาก ราวกับว่ากำลังมองเงาของตนเอง ในอดีต ในปัจจุบัน และในอนาคตพร้อมกัน จากนั้นนางเริ่มแต่งกาย ไม่ใช่เพราะเพื่อซ่อน แต่เพื่อปรากฏตัว เสื้อผ้าที่งดงามที่สุด เครื่องประดับที่สะท้อนแสงไฟ ทุกอย่างถูกเลือกด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อแข่งขัน แต่เพื่อยืนยันว่านางยังอยู่และจะไม่จากไปอย่างเงียบๆ พระราชวังของเจ้าชายถูกประดับด้วยผ้า ดอกไม้ และเสียงดนตรี ผู้คนหลั่งไหล หัวเราะ และยินดี Snow White ยืนอยู่กลางงานในชุดเจ้าสาวสีขาว ผิวของเธอยังขาวเหมือนหิมะ ราวกับความตายที่ไม่เคยแตะต้อง ดวงตาของเธอมองไปรอบๆ อย่างระมัดระวัง เหมือนสัตว์ป่าที่ไม่เคยลืมความเจ็บปวด เธอยังไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตของเธอถึงเปลี่ยนไปเร็วเช่นนี้ แต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ประตูวังเปิดออกท่ามกลางเสียงดนตรี ราชินีก้าวเข้ามาทุกอย่างเงียบสงบ เพียงชั่วขณะ เหมือนอากาศถูกดึงออกจากห้อง Snow White หันไปมอง และในวินาทีนั้น หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้น เธอจำภาพได้ ด้วยความรู้สึก มือที่เคยถูกรัด ของที่เคยยื่นให้ รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นถึงดวงตา ราชินีมอง Snow White ด้วยสายตาที่ไม่โกรธไม่เกลียด แต่เต็มไปด้วยการยอมรับ เหมือนคนที่รู้ว่า เกมนี้มาถึงตอนจบแล้ว ไม่มีใครพูดอะไร จนกระทั่งราชินีถูกเชิญขึ้นหน้าแท่น ไม่มีใครขัดขวาง เพราะไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร แต่ในห้องข้างหลังมีรองเท้าคู่หนึ่งถูกนำออกมาจากเตาไฟ รองเท้าเหล็กที่ถูกเผาจนแดงฉาน นี่คือการตัดสินที่ถูกเตรียมไว้แล้ว ราชินีมองรองเท้านั้นและเข้าใจทันที ไม่มีคำร้องขอ ไม่มีการขัดขืน ราชินีถอดรองเท้าตนอย่างสง่างาม ราวกับกำลังขึ้นบัลลังก์ไม่ใช่ก้าวสู่ความตาย เมื่อเท้าสัมผัสเหล็กร้อน เสียงแผ่วเบาหลุดออกจากริมฝีปาก ไม่ใช่เสียงกรีดร้อง แต่เป็นลมหายใจที่ขาดห้วง เธอถูกบังคับให้ยืนและเต้น ราชินีเต้นไม่ใช่เพราะจังหวะ แต่เป็นเพราะความเจ็บปวด รองเท้าเหล็กเผาเนื้อ ทุกก้าวคือบาดแผล แขกในงานมอง แต่ไม่มีใครกล้าหันหนี เพราะนี่คือการแสดงอำนาจต่อหน้าทุกคน ราชินีเต้นจนร่างกายเริ่มทรุด จนลมหายใจขาด จนความงามที่เคยเป็นทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลย และในที่สุดเธอล้มลง นิ่ง ไร้ชีวิต ดนตรีกลับขึ้นมาดังอีกครั้ง ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้คนพยายามลืมสิ่งที่เห็น Snow White ยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบ เธอไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้ร้องไห้ พอลึกลงไป เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะ มันคือการส่งต่อจากผู้หญิงคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง Snow White ได้เป็นราชินี แต่กระจกวิเศษยังคงอยู่ และคำถามยังคงเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้ไม่ได้จบลงด้วย พวกเขามีความสุขตลอดไป แต่มันจบลงด้วยความเงียบ ความจริงที่ไม่มีใครอยากเล่า ว่าในโลกใบนี้ ความงามไม่ใช่พร แต่คือคำสาปที่มีใครสักคนต้องรับมันไปเสมอ และนี่คือจุดจบของนิทานในเวอร์ชั่นที่ไม่มีใครกล้าพูด Snow White รอดชีวิต แต่ไม่ใช่เพราะโชคดี หากเป็นเพราะเธอตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ราชินีถูกลงโทษ ไม่ใช่ด้วยการให้อภัย แต่ด้วยความเจ็บปวดต่อหน้าผู้คนทั้งอาณาจักร ไม่มีใครชนะจริงๆ มีเพียงผู้รอดชีวิต กับศพของอดีตที่ถูกฝังไว้ใต้คำว่านิทาน บางที Snow White อาจไม่ใช่เรื่องของเจ้าหญิง แต่มันเรื่องเตือนใจ เมื่อสังคมผูกคุณค่าไว้กับความงามใครสักคนจะต้องถูกทำลาย และบางทีวายร้ายในเรื่องนี้อาจไม่ใช่แม่เลี้ยง ไม่ใช่กระจกวิเศษ ไม่ใช่แอปเปิล แต่อาจจะเป็นระบบความคิดที่บอกว่าเราควรมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อคุณสวยกว่าใครอีกคน ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และ Rabbit Hole ช่องโพรงกระต่าย เพราะเรายังมีนิทานอีกมากที่ยังถูกเล่าให้คุณไม่หมด และยังมีความจริงอีกมากที่ซ่อนอยู่ใน Once Upon a Time แล้วเจอกันใหม่ และ Rabbit Hole ช่องโพรงกระต่าย